โครงการจัดการอาชีวศึกษาเรียนร่วม วิทยาลัยการอาชีพแม่น้ำแคว กับโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนกองทุนการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายบริหาร นางสิริรัตน์ พูนผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพแม่น้ำแคว นายวรภพ ไพวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายศาสตราวุฒิชมชื่น รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายพลฤทธิ์ธรรมสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนายภัทรวุฒิพานิชเลิศ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ สถานศึกษาที่ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพแม่น้ำแคว โรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม โรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม โรงเรียนเทศบาลห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้า กาญจนบุรี โรงเรียนบ้านท่าทุ่ม โรงเรียนวัดท่าน้ำตื้น โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษก เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนหนองปรือพิทยาคม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า โรงเรียนบ้านเขาสามชั้น ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่ง โรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนอาชีพ สาขางานเทคนิคยานยนต์ ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม สอง โรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทย จัดการเรียนการสอนในรูปแบบแกนมัธยม ได้แก่ หนึ่ง วิชาช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน สอง วิชากระโปรงเบื้องต้น ผลิตภัณฑ์จากผ้า ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ สาม โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ห้องเรียนอาชีพ แกนมัธยม และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ห้องเรียนอาชีพได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาการบัญชี สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และในการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรแกนมัธยม ได้แก่ หนึ่ง วิชางานบริการจักรยานยนต์ สอง วิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม มีการประชุมระหว่างผู้บริหารโรงเรียนทั้งสองสถานศึกษา มีการปฐมนิเทศนักเรียนห้องเรียนอาชีพ สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สี่ โรงเรียนเทศบาลห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ หนึ่ง วิชาการจัดดอกไม้สด สอง วิชาอาชีพช่างร้อยมาลัย สาม ศิลปะประดิษฐ์เบื้องต้น สี่ วิชาคุกกี้และเค้ก ห้า วิชาขนมอบยอดนิยม และ หก วิชาขนมไทยชาววัง ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนเทศบาลห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ ห้า โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้า กาญจนบุรี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ห้องเรียนอาชีพ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้า กาญจนบุรี มีการปฐมนิเทศนักเรียนห้องเรียนอาชีพ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ หก โรงเรียนบ้านท่าทุ่ม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ หนึ่ง วิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สอง วิชางานบริการจักรยานยนต์ สาม วิชาเบเกอรี่เพื่อการค้า และ สี่ วิชาเสริมสวยเบื้องต้น ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านท่าทุ่ม เจ็ด โรงเรียนวัดท่าน้ำตื้น จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ห้องเรียนอาชีพ สะสมหน่วยกิต ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนวัดท่าน้ำตื้น แปด โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ หนึ่ง วิชาตัดผมชายระดับหนึ่ง สอง วิชาขนมปัง ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษก เก้า เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ หนึ่ง วิชาสุขาภิบาลอาหาร และการประกอบอาหาร สอง วิชาดนตรีสมัยนิยม ภาพกิจกรรมลงนามความร่วมมือ ระหว่างเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี กับวิทยาลัยการอาชีพแม่น้ำแคว สิบ โรงเรียนหนองปรือพิทยาคม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิศึกษา ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาช่างยนต์ สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนหนองปรือพิทยาคม มีการประชุมระหว่างผู้บริหารโรงเรียนทั้งสองสถานศึกษา กิจกรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วมกับวิทยาลัย พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมโครงการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเอง สิบเอ็ด โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า จัดการเรียนการสอนในรูปแบบหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ หนึ่ง วิชาตัดผมชายระดับหนึ่ง สอง วิชาเสริมสวยเบื้องต้น ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า มีการประชุมระหว่างผู้บริหารโรงเรียนทั้งสองสถานศึกษา สิบสอง โรงเรียนบ้านเขาสามชั้น จัดการเรียนการสอนในรูปแบบหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ หนึ่ง วิชางานบริการจักรยานยนต์ สอง วิชาเพ้นเล็บเบื้องต้น สาม วิชาเบเกอรี่เพื่อการค้า ภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านเขาสามชั้น มีการประชุมระหว่างผู้บริหารโรงเรียนทั้งสองสถานศึกษา และมีการเยี่ยมชมห้องเรียนที่ใช้ในการเรียนการสอน ต้นไม้ของชาติ นักเรียนทุกคนเปรียบเหมือนกับต้นไม้ ครูต้องใส่ใจดูแลให้ความรัก ใส่ปุ๋ยรดน้ำยึดลำต้นไว้ด้วยหลัก และเน้นหนักในวิชาจริยา